โอ้บ่าวยักษ์
เอฟ ซี บ่าวยักษ์ เอฟ ซี คนกรุงเทพครับมาหมดเลยครับ อืม
ตื่นเต้นสั่น
โอ้สั้นอีก
เห็นเสื้อแป๊บเดียวใช่ไหมใช่แน่เดี๋ยวไปยูเทิร์นกลับ
อืม
สั่นนี่เลย
บ่าวยักษ์นะครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้นี่ฐานบ้านนอกนะครับ อืมแล้วแล้วชื่อชื่อจริงไงชื่อบ้านนอกเลยบอกหรือไง
หมู่บ้านครับ
หมูบาสโอ้แต่แต่ชื่อชื่อเพจเป็น
ทหารบ้านนอกมีสองเพจนะเพจหมู่บ้านก็มีครับ
อ๋อครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปติดตามนะ
ครับ
ครับผม
บ่าวยักษ์ขอถ่ายรูป
อ่า
มาละมาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เจอสองคนพร้อมกันในวันเดียว
ที่ฝั่งอะไร
เล่นก็ตัวซับไปเองชายว่าบ้านบ้านไป
บัตรบัตรแตก
อ่ะฟังมึงตอนไหนมึงคือเถ่าแต่ผมเว้นเนี่ย
รับลา
มึงสามสิบห้าสามสิบหก
ครับผมอ่ามีอะไรก็รีบถ่ายกันครับ เพราะรวมตัวคนบ้าครับอยู่นี่หมด ไม่มีคนดีสักคนครับ คนดีเขากลับบ้านหมดแล้ว
ถ่ายไกล
โอเค
มามา